กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทางช่อง Coins Channel ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของเรานะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็มีเหรียญนะครับ เรียกว่าเหรียญหายากนะครับ เป็นเหรียญ50 สตางค์เนาะ เรียกว่าเหรียญ กาญจนาภิเษกนะครับ ถ้าภาษานักสะสมนะครับ เพื่อนๆ FC รู้หรือเปล่านะครับ ว่าเหรียญ50 สตางค์กาญจนาภิเษกนะครับเขามีการเล่นหากันในราคาที่แพงเอามากๆเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับไม่ใช่เหรียญ50 สตางค์กาญจนาภิเษก ทั่วๆไปอย่างที่เรามีกันนั่นนะครับผม เหรียญนี้นะครับ มีจุดสังเกตง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับผมในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของบล็อกเรียกว่าบล็อก พระเศียรเล็กแบบปกตินะครับ ซึ่งนะครับมันจะแตกต่างจากบล็อกกาญจนาภิเษกเดี๋ยวผมจะทำภาพเปรียบเทียบไว้ให้ดูนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นกาญจนาภิเษกแบบปกติเลยนะครับผม นะครับ ซึ่งนะครับเหรียญแบบนี้นะครับจะถูกเรียกกันว่าเหรียญ บล็อก แบบหน้าแบบปกติหลังแบบพิธีกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ error coin นะครับที่ถูกผลิตขึ้นมาในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ถ้าท่านมีเหรียญกาญจนาภิเษกแล้วด้านหน้าเป็นในส่วนของบล็อกพระเศียรเล็กเนี่ยอาจจะมีราคาสูงถึง 3-4 หมื่นบาทเลยก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญที่ท่านได้นำมาจำหน่ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ด้วยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับ เพื่อส่งภาพเข้ามาประเมินราคาณเบื้องต้นได้นะครับสำหรับใครที่มีเหรียญในพิธีกาญจนาภิเษกบล็อกอย่างที่ผมพูดถึงไปนะครับ โอเคนะครับแอดไลน์มาแล้วก็ส่งภาพเข้ามาได้เลยถ้าท่านใดที่มีนะครับก็นะครับ จะเป็นเหรียญหายากนะครับ ราคามาถึงได้แพงนะครับ ไม่ใช่เหรียญทั่วๆไปอย่างที่เรามีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไม่แน่ใจว่าจะทำภาพไว้ ให้แล้วนะแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะทำภาพให้เพื่อนๆ FC ดูเนี่ยจะเข้าใจกันได้ง่ายๆ หรือเปล่าแต่ผมหวังว่าจะเข้าใจกันได้ง่าย ๆนะครับ จะได้แบบ ไม่ต้องแบบ ผมมีนะครับ ผมก็ นะครับ ผมหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนใครที่มีจริงๆก็นะครับ อย่าลืมนะครับ ส่งภาพเข้ามาประเมินราคาได้นะครับ ยินดีรับซื้อให้นะครับ ผมสำหรับเหรียญ 50 สตางค์กาญจนาภิเษกบล็อกหายากนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่มีนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ใครมีคอมเมนต์มีนะครับไม่แอดไลน์ก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้ผมก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ